โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เป็นงานเลี่ยม พระนะครับ แต่เป็นตลับนะครับ ตลับขออนุญาตใช้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ดูทรงแล้วเหมือนกับอันนี้จะ เขาจะ พูดไง กรอบมันถ้าใส่ถุงมือสีดำมันจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่ง ตลับอันเล็กจับถ้าใส่ถุงมือจับแล้วมันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผม ก็เป็นตลับ ใบโพนะฮะ คือลูกค้าเนี่ยเขา วาดแบบนี้มาเป็นใบโพมีห่วง พระเป็นทรงใบโพ ให้ทำตลับ แต่ที่ ไม่ คือไม่ใช่ว่าไม่ปกตินะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะทำเป็นตลับแบบง้างแล้วก็ปิดหรือง้างอย่างนี้แล้วก็ปิดนะครับ แต่เขาบอกว่าเขาอยากได้ตลับ แบบพุก เป็นเดือยแบบเนี้ยฮะเป็นเดือยแบบกรอบสแตนเลสนะฮะ สังเกตจะมีเดือยเล็กๆตรงนี้ เนี่ยฮะ แล้วนี่ตรงนี้เป็นรู แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ ล็อกไว้เหมือนสแตนเลสเลยครับ แล้วก็ติดห่วงผมไม่ได้ติดห่วง แกะลายนะโดยรวมแกะลาย ลายกระหนก แข้งสิง ยิขอบ ปาดเงา ข้างๆก็เหมือนกันฮะ จุนซ้ายขอบแล้วก็มาเรื่อยๆปกติ ด้านหลังก็กระหนกเลยนะครับป๊อปๆเลย ทำความสวยงามลูกค้าชอบเป็นหลังทึบ แกะลาย แล้วก็ข้างในก็ลองผมยาง โดยปกติเนี่ยพระองค์พระรูปใบโพธิ์นี่ไม่น่าจะหนานะฮะ แต่ลูกค้าค่อนข้างชอบให้มันดูมีมิตินิดนึงก็เลยให้มันหนานิดนึง ก็ตามสั่งครับชอบแบบนี้ก็จัดให้ แต่ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าพวกสแตนเลสนี่จะทนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ใช่พูดผิดหมายถึงไม่แน่ใจว่าไอ้ตลับที่ทำแบบพุกเนี่ยมันจะ ทนหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการล็อกที่ค่อนข้างจะประหยัด save น้ำหนักนะครับเพราะถ้าจะมีเดือยหรือมีอะไรล็อกมันจะดูตลก สำหรับคนบางคนเป็นบานพับนะพับเอียงพับอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะต้องมีเดือยแล้วก็มีล็อกนะฮะแต่อันนี้เป็นพุกเลยมันก็จะเนียนเรียบไปเลย ก็ดูดีไปอีกแบบนะครับน่าสนใจ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะผม ก็ ท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมนะครับ เป็นงานพระงานจิวเวลรี่ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง LINE แอดก็เช่นกันนะครับ ก็อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างด้วยครับ ผมติดต่อสอบถาม LINE แอดนะฮะส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์ที่ร้านกับเบอร์ มือถือนะครับ ก็บนเดี๋ยวผมจะแปะไว้บนคลิปเลยนะครับ แล้วก็ภาพนิ่ง เดี๋ยวผมจะเปิดภาพนิ่งจะเปิดข้างในแล้วก็มาแยกให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นลักษณะแบบไหน คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements.